ในช่วงเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลไทยสื่อเมียนมาก็จับตาความเคลื่อนไหวในไทยไม่น้อยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับเมียนมาและได้รายงานเรื่องการส่งสารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในโอกาสฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยเมียนมาครบรอบ 75 ปีค่ะ อิราวดีสื่อเมียนมารายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีและมินอ่องหล่ายผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาส่งสารถึงกันเนื่องในวันครบรอบ 75 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยเมียนมา กระทรวงสารสนเทศของเมียนมาเผยแพร่แถลงการของพลเอกประยุทธ์ที่ส่งถึงมินอ่องหล่ายย้ำไทยสนับสนุนเมียนมาในการเดินหน้าสู่สันติภาพและความเป็นสหพันธรัฐประชาธิปไตย รายงานของสื่อเมียนมาอ้างว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายได้ขอความช่วยเหลือพลเอกประยุทธ์หลังจากการทำรัฐประหารพร้อมระบุว่าพลเอกประยุทธ์สนับสนุนแผนการเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยของผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา
ก็ขอกล่าว